ย่าตอนก่อนจะมานี่คือพูดภาษาได้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็พูดได้
Basic conversation ได้อยู่แล้วโอเค
ต้องเลือกหนูว่าต้องเลือกเอเจนซี่ดีๆเพราะว่า
ใช่
ของเพื่อนหนูไปเอเจนซี่แบบย่อยลงมาอีกอะแล้วจนตอนเนี้ยพอมันมีโควิดเนี้ยเขายังไม่คืนเงินเขาหายไปเลยอะของเพื่อนหนูนะ
อ่าฮะ
ใช่
พ่อก็ไปกู้มาสุดฤทธิ์หาเงินมาให้เพื่อจะได้ ลูกสาวฉันจะต้องได้มา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Tharathorn ตะลอนทัวร์นะครับ รายการที่จะพาคุณไปช็อป ไปกิน ไปเที่ยวและเจาะลึกการใช้ชีวิตในอเมริกานะครับ จาก Zero to Hero ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาส ต้อนรับน้องๆ จากworkandtravel ที่มาฝึกงานแล้วก็มาเที่ยวในอเมริกานะครับ แล้วก็ เราจะไปถามดูว่าชีวิตการเป็นอยู่ ลักษณะของงานเพื่อนร่วมงานเขาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันคือน้องๆเนี่ย ready อยู่ในรถละ เพราะว่า ผมไปเช่ารถมาแล้วจะพาเด็กๆไปเที่ยว outlet นะครับที่ Livermore San Francisco เขาเรียกว่า น่าจะประมาณผมจำไม่ค่อยได้ ตามมาเลยครับ
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ค่
ี
คนนี้ชื่ออะไร
ะ
เราชื่อไอซ์
คะ มาจากที่ไหนเอ่ย
เรามาจากกรุงเทพแล้วก็ไปทำงานที่มอนทานามา
แล้วจบจากมหาลัยอะไรคะ
จบมศว จบ
คณะ
การท่องเที่ยวและโรงแรม
แล้วคนนี้ล่ะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิมค่ะ มาจากเชียงใหม่ จบจากรัฐมงคลเชียงใหม่ค่ะ
โอเค คณะอะไรคะ
International Business Management ค่ะ
โอ้
เออ international
แล้วคนนี้ล่ะคะ
เอาแป้งเข้ามาเอาปิดประตูเราจะได้เคลื่อนที่
อีแป้งเขาจะ
ชื่อลียาค่ะ อ๋อมาจากกรุงเทพจบมเกษตรค่ะ Tourism Innovation
อืม
มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีกี่คนบอกเขาไป
มีคนเดียว
มีคนเดียว
โอเค
มีคนเดียว
โอเค พร้อมยัง
และตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ Livermore San Francisco Premium Outlet นะครับ ซึ่งในระหว่างทางนั้นเราจะทำการสัมภาษณ์น้องๆ เกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าร่วมโครงการ Work and Travel ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าน้องๆทั้ง 3 คนได้เรียนจบระดับปริญญาตรีแล้วนะครับ รอรับปริญญาอย่างเดียวตอนนี้ เอาเป็นว่าเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ workandtravel ในครั้งนี้นะครับ ไปกันเลย
ทำไมถึงคิดอยากจะมา workandtravel ที่นี่
จริงๆจริงๆอยากเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยซ้ำแต่ว่าคิดช้า
เออใช่ตอนนั้นเรายัง
ใช่ตอนอยู่มัธยมปลายเราแบบยังไม่
ติดแฟนอ่ะ
ไม่
ไว้
ฉันน่ะติดแฟน
ไม่
ติดมา
ฉันติดแฟน
แต่ฉันน่ะแค่ยังแบบเออฉันยังคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมจนเข้ามหาลัยแล้วก็ บอกกับแม่
ก็เลยขอแม่แม่ก็ support ใช่ป่ะ
ใช
แม่ก็อยากให้มาแม่
่
อืมอืม
บอกไปเลยลูก
ไปเลยสนับสนุนเลยใช่ป่ะ
ไปเลยลูกใช่สนับสนุน
ใช่ พ่อก็ไปกู้มาสุดฤทธิ์หาเงินมาให้เพื่อจะได้ ลูกสาวฉันจะต้องได้มา
<laughs> ลูกสาว
ใช่ ก็คุยก็พูดเรื่อยๆบอกเขาเรื่อยๆว่าอยากไปนู่นไปนี่นะ
อืม ใช่
แล้วก็แต่เขารู้อยู่แล้วว่าแบบอยากมา
อืม
work
อืม
ใช่
อืม
แล้วก็ไอซ์ก็เป็นคนมาบอกว่า
ใช่ก็ไอ้อะเป็นคนหาแบบเออหาเอเจนซี่หาข้อมูลว่าแบบ
ใช่
เรา น่าจะไปเอเจนซี่ไหนดีแล้วไอ้ก็เออไปเจอกับเอเจนซี่หนึ่ง
ใช่
ค่าใช้จ่ายมันเป็นยังไงอ่ะถ้าสมมุติเขาคนที่ฟังคลิปนี้แล้วเขาอยากมาอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเตรียมค่าใช้จ่ายอะไรยังไง
จริงๆมันแบ่งเป็นงวดว่าอันแรกคือค่าโครงการค่าแรกเข้าก่อน
ใช่
ค่าสมัคร
ว่า ค่าสมัคร
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งต้องหาเอเจนซี่เนาะ
ใช
ใช่แต่ต้องเลือกหนูว่า
่
โอเค
ต้องเลือกเอเจนซี่ดีๆเพราะว่าของเพื่อนหนูไปเอเจนซี่แบบย่อยลงมาอีกอะ
ใช่ มันเล็ก
แล้วจน
อ่าฮะ
อ่ะอืม
ตอนเนี้ยพอมันมีโควิดเนี้ยเขายังไม่คืนเงินเขาหายไปเลยอะของเพื่อนหนูนะ
จริงเหรอเอางี้ถ้าอย่างงั้นแนะนำเอเจนซี่ที่หนูมาเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่
ใช่คือก็คือ อ่ะ
เอางั้นพูดชื่อไปเลย
ลงให้
อ่า
เออพูดชื่อไปเลยเดี๋ยวพี่ลงให้ไปเลยพี่ลงให้ไปเลยไม่มีค่าโฆษณา
ของแบบ American Learning
American Learning
American Learning นะครับให้ค่าคอมน้องเขาด้วยใช่
เขาก็มีทีม
แล้วก็ไว้ใจเนาะเอเจน
เออ
ใช่
ซี่นี้ต่อ
ต้องยอมรับว่าเขาดูแลดีจริง
ไว้ใจ
ใช่
ใช่
น้องน้องอิ่มด้วยใช่ป่ะน้องอิมน้องอิมด้วยใช่ป่ะ
อิมใช
อ๋ออิ่มก็มาที่นี่เห รอ
American Learning เหรอ
ใช
คือที่อยู่
่
เออเออ
ที่กรุงเทพใช่ปะ
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
อ๋อ
โอเคอยู่ที่กรุงเทพแต่น้องอิมเป็นคนเชียงใหม่นะครับ
ใช่
เออแต่ว่าเขาไปติดต่อที่กรุงเทพค่าใช้จ่ายตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ประมาณก็ได้
แสนกว่า
มันแล้วแต่ส่วนลดแต่ละช่วงอะ
แสนใช่แต่ส่วนมากเขามีส่วนลดนะแต่เหยียบแสนเพราะว่า
แต่ยังไงก็เหยียบแสนนะ เหยียบแสน
อันนี้รวมค่าตั๋วค่าอะไรนะที่เป็นแสนอะ
ใช่
คือถ้าเราไม่เจอโควิดอะเราก็ไม่ได้ซื้อตั๋วแพงขนาดนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
เราก็คงได้แบบแสนต้นๆแสน
อ๋อ
ใช่
ห้องหนูแสนปลายป่ะ
ไม่ถึงฮะ
150,000ของฉันประมาณ 140,000
แสนประมาณ140,000 150,000 เพราะว่าค่าตั๋วแบบแพงมาก
ของฉัน 110,000 เอง
110,000เออ ให้น้องอิม
นะ
แนะนำบ้างสิหนูอยู่เชียงใหม่ใช่ป่ะเสร็จทีนี้วิธีการแบบดำเนินงานอะไรอย่างเงี้ยหนูจะต้องบินมากรุงเทพเพื่อที่จะแบบหรือว่าคุยผ่านอีเมล
แนะนำอะไร ใช่ค่ะ ไม่ หนู
หรือว่าเขามีแบบเอเจนซี่ย่อยของอเมริกันเลยนะ
ไม่ ค่ะเขาขึ้นมาหา
เอาขึ้นอะ
ใช่เขาอย่างวัน คือเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่ไปตามมออะ
รถทิปปะ
รถทิป
เออ
road trip
แบบเขามาโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาบ่อยเขามาเชียงใหม่บ่อยอยู่แล้วเพราะเชียงใหม่ก็มีหลายมอไงนี่
อืมอืม
ใช่เขาก็มา
เป็นบริษัทเขาเลยบริษัทที่หนูพูดเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเขามาของเขาเองเลยใช่
อ๋อ
อย่าง ที่คณะหนูเขาก็มาสองสามครั้งได้
อ๋อ
หนูก็เลยมีโอกาสได้ติดต่อหลายครั้งหน่อยไม่ใช่ว่าตัดสินใจในครั้งเดียวนะตอนแรกอะ
ทั้งหมดอยู่ที่แสนกว่าๆเนาะก็ใครฟังไว้ก็ถ้า plan ว่าอยากจะมาแบบน้องๆทั้ง3คนนะครับก็ลองเก็บเงินโดยประมาณแสนกว่าๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกิน150,000
ไม่เกิน 150,000สรุปสมมุตินี่คือเงินที่เราเตรียม
ไม่เกินหรอก
แล้วพอเรามาทำงานคิดว่าเราได้เท่าทุนไหมหรือว่า
ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้เจอกัน EP หน้านะครับ ให้เวลาผมสัก 2-3 วันนะครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ